ลุบไปติดเลยจำไม่หน่อเห็นวะกะวาเออจำแนนแล้วพอดีบะตัวทึ่งนั่นะบะาชับบ้าับตัวทึ่งนั่นกลิ่นยากกินนวายนี่มีแต่น้ำนี่แต่คนลาวเขาเลิกินนี่คนไทยยังเกี่ยวกิ่นข้าวบ่อนี่คนเวียดถือบุกินข้าวในวายนี่ กลับท่าทายสบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีทุกท่านนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าชูชนบทคือเก่าการวิดีโอนี้ก็เคยตัวเอพาทุกคนมาตัดวายนะทุกคนกีมเชื้อที่มืออื่นใช้งานกินดองอน้องชายของเมียเพื่อนอชีแต้งมียนะช่างโคบช่างคู่กะมันีก็มาเอาไวา้มือใช้ฮีดมือแทงยูโคกินมือแรกนะครับแขกไอ้น้องมาเตะอ่าบ้านไก่เขาก็มานอนท่าผมือมอื่นนี่เริ่มงานและเริ่มพิธีแล้ว มาก็มกีคือเขาเอาสบายดีรู้ป่ะเนี่สบายดีเอฟซีดูลายเธอเลยบริสบายนะบริสบายดีเอฟซีนะยห<ะ>ยุดก่อนหยุดร่าเลยร่างมาดูัสดงสบายดีวัน,ะววนะนี้นี่วนะ่าเนาะอ้ยหยุดก่อนท้งเมื่อกี้คุยเท่านั้นสบายดีเอฟซีดูร่างเลยะโอ้โหเขาเป็นได้เลย ว่าค่อยล้มนะมี่คอยนี้คนละภาษามี่ค่อยว้าภาษาชนเผ่าแต่วค่อยกับวาาา้าภาษาผู้ไทยนี่แหละแดีวค่อยว้าอยู่ทุกมือนี่แหละจะเข้าใจกันได้ใช้หาอวิใช้บานบานี่หาอยู่ให้ลูกคุณม,มันพูดไว้ตึงกายนี่มุดก้นเลยนะทุกคนเรือว่าคลายเลย ข้ามันกับบอกน่าได้มันกับบอกงามตัวนี้นะปลูกวอยูป่ปู้ขึเลยทิ้งให้นี่กันหลังข้าปืด <c oughs> ใช้คือไก่แหยื่อีบยบ่ายได้นี่ อโอ้ยยอดผูุ้่นุูน่าป๋อต<ม>ัวกุงเทพมณแดโมูกกบัถือโอ้มันนี่คือชูใ่ายเตกขั้หลีดินนี่เดี๋ยวจะได้รถนึงนีเนาะ นี่เราบริเนตให้ปีกายในทุกคนขังให้พีกายชักเข้าให้อยู่บนนี้ตและ<ม>เข้าที่ว่ากินปีนี้นะนเหตุปีนะให้เห็ุบนไม้ไปเลยเลยเห็ดบนเก้ามันก็บงงามถางในปีนี้แล้วชักเข้าใช่พูดเข้าแล้วปะถา,า,างบอลอ่นเห็ดหมุนเวียนไปนะ มัยังเห็ดอันนี้นะคือล้มอะไรบอกฮะหมูกินอ่าหมูป่ากินเลยทุกคนนณนะมันหนูเงี้ยงเ้ยนโอ้หมูกินจมืออ่นขนณะมันนะเออพุน่นล้มจมื่นเลยพุน่นก่อนมีหมูป่าโอ้ตอนเข้านะครัทุกคนตอนยามเข้าชุกเบิ้งหมูเข้ามากินข้าวในเะชียงหายหลาย อมูป่าโอเคนมีลายเนาะอเคอันนี้ตัวที่ว่าชาวบ้าน่นมาเอาไปขายตากแดดไปขายอืมล้มเลย นำไ,ไ,ได้นำได้เราตำนำได้ไหนฮะเอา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 บนห่อข้าวต้มปไปเฉยนะแต่ก็เพลินห่อข้าวต้มเพลทีตัวนี้บุรีเฮดโอ้ย่นเจ้าชาพุ่นเฮ็ดข้าวต้มะนะเนาะโอ้อันนี้เป็นงานยุ่นเจ้าบบาะนะทุกคนนะ กลับไปเพื่อนเจ้าชาวก่อเลยก็เจ้เขาข้าวต้มเวลาเคสชุดเผาในทุกคนเขาเวลาเขากินดองเนี่ยเขาจะไปเฮ็ดทีกะอยู่เฮือนเจ้าบ่าวก่อนนะกินทัเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วจะกลับไปเฮือนเจา้าชาวกินเพื่อนเจ้าชาวแล้วกลับมาเฮือนเจ้าบ่าวอีกนะกินชงเทื่อชามเทธอไม่ใช่แบบนี้อชื่อเลย คือบนวายูเลยตองนี้เอยู่ชวนมันพูดนะแต่ถ้าว่าอยู่ในมันในระวานจะจะชับมัน้ระว่านไหนะก็ไม่รูุ้ดแค่ไหนนะมมันเราจะชับมันเนระาบ,บอกนะเรานดีเลย โอ้เสียดายเส็นเฮวจะจะกระทืบเนาะหมูป่านี่เนี่ยช้บมันช้บมันหน่อยัาาอยงใช่ lái lái hiến mặt nhưng mà kìm đây bỏ rồi có ba chia hai mướn mặn nữa Chị đái, chị đái Cũng mặn nhiều phủ gần đây thôi đấy หมือเฮ็ดมดเอ็ดคู่เงาเลยช้ำว่าอะไรมันกินนี่นะ่ะมาดักพอมันแล้วนี่นี่มันบะมาดักนี่ไดเจอแล้วแลกนี่ทุกคนมาดักเพิ่งน,นี่ได ไม่ไม่ตัวนี้ก็ฮะนักเออคุณตัวเท่งนะไอคอนเองคุณ khỏi tỉnh Khoang Bữa đây làm đây tìm ở đây Chạo đây, ở trên đây Bỏ nó tụi này แห่งไดนามอือนะโอ้หอนแดดขนาดงามเที่ยง เอาไปตัดสับคาดเลยละวะแถมยับขึ้นนี้หน่อยนึงนนเงนี้ยโคเบาอยู่ไปไปตัดมันโคเบิ่งตะบัดพันูก Mạ phi Yeah. ชับเป้ขนาดนั้นอันนี้กกินยา,า,า,ากกินไหวนี่มีแต่น้ำ <ec> มีแต่คนลาวเขาได้กินคนไทยจะกินเขาร์โบนคนเวียดือบุกินเข่าในาวายเว <ec> ียดบุกินได้เวียดได้วายไม่ได้ดนให้ <ec> หในชูนเขาตัดชิมมาได้ ถ่าย,ยก็กินบอสถ่ายแต่ไปลาได้ถ่ายแสดงตะปลาได้เนี่ยว่าเขาที่ให้มีชวนมันยูนออนให้ในชวนเขาิห็นให้เนว่าไวายนี่เขากินบ่ว่ะจ้าวว่าเขากินบ่ช่วยต้มห้เด้อเอฟซีทางฝั่งไทยเคยกินอยู่บ่าวายนี่

mười trăm chấm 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 nó chấm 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 Nó chấm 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 ตัวเองแบบนอน้เลยทายแบุนในอนเต้ใชราี้ด้ทายบริเมนอ่านกทายแบบว่ากองจะกองก็กองทายทก็ยืนเไหลดง่ยอาละหลอดปืบระว่าชี้ได้เ้ยเขากีทเบอร์เขามาทชวัุ่นมาอะไรมาลาวาผที่ยวผ้าโลมช้ช่องลาวโมฮันลาชีมิช่องยูทูปช่อตอยบัน โปรฮันได้เล่านะคนมาตะเฉวงบูเชอรขามาจีขามาหาล่าฮันล่านะพาเที่ยวพาไปบต่บนไ่ลยโอ้คือกันลทายเขาคาเจ้าเขาเจ้าโอคือกันในยูทคอยวาวได้บ่บ่ฮะใช่ยังมีอยู่บ่เอาคือเดี๋ยวมดเลยมืดนี้วะ ตัดก็ทัดไปนี่พอเป็นมือกองเขาสัมภาษณ์เล่านะนา่ะมันมองให้ช่องยูทูบเราเาอยู่ยูท <c oughs> ูบเบอร์เยเขามาเขาสัมภาษณ์เล่ามันก็โอ,อกเลย ตัวไอ้เทมูเดงหาหาเอาเทามูเดงมากินนะจิ้มีอ่อยู่บนแทมูบอโอ้กันซานี่คันดีแทนอ้ะเนี่ยกินตรงนี้กินพอกินอยู่ขมขม,ขมเชบแต่ว่ายากช่างแต่น้ำม,มาให้ทุกคนอินซาดเปิดขมขมแกงอ้อมกินโอ๊คเอากระดูกใช้น่อยนึง ปนกันให้มันแช่นบมโนชับชูงโพดช,ชับตามเดเออนะ mm. น่ะลบไปดิดามนเหให้วากาวะเออจับแน่เ้วพอดีบาตัวถึงนะนะั่นแหละบชับจับตัวถึงนะัลนอุ๊ยชะหลดปู Thì mà Tim Thì mà chắn. In bao chào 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 con chào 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 มาอาจิตตอยกันละคอาไปจิตตอยเะรอามาเซะนบลอกเราอืมมักข้างในเราจะคอินพ่อว่าเอาลายอยู่เอาชี <Kas per now> okay. โอ้มันออกแล้ววะมั่นเลยครัแบผากจพูดเข้าแล้วก็พูกมันเลยเดย้นี่บ่าาทันได้เสียงามานะันน่ะหญ้าห่มมันละยังไงเสียงญ้าออกหมดนี่ครงามแล้วมันนี่ีหน้าลกเป็น1ดลโฉกปีหน้นนนนาลกเลย ยอดเลยทุกคนมันนี่โหมันทักกะลิแต่ว่าสิได้หมูนี่กินนี่โอ้ยหมูปลาอันมันดักเบอร์การ์คืออนพอ,อลแล้วแล้วทุกคนเลยเนี่ย